ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับวันนี้ไทยจะพาไปทำบุญ วัดวังทองเวฬุวันนะครับผม เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนตุลาคมพศสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานี้นะครับผม พิธีต้อนรับทอดกฐินสามัคคีของบริษัท อินโนเวชั่นนะครับผม เพื่อสมทบทุน สร้างโบสถ์หรือวิหารวัดวังทองเวฬุวันพร้อมกับกิจกรรมต่อไปคือ เมนหรือเมรุนะครับผมวัดวังทองเวฬุวัน ที่จะเริ่มก่อสร้าง เมนเป็นกิจกรรมงานครั้งต่อไปครับอนุโมทนาสาธุร่วมบุญกับ ญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านที่เข้ามาทำบุญร่วมกิจกรรมเพื่อสมทบทุนสร้างโบสถ์หรือวิหาร ในกิจกรรมงานบุญกฐิน ครั้งนี้ด้วยนะครับผม ในงานก็มีจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองผ่อนคลายให้ญาติสายบุญที่เข้ามาร่วมบุญร่วมกุศล ได้มีอารมณ์คึกครื้นสนุกเฮฮาอิ่มบุญอิ่มท้องไปด้วยกันนะครับผมออกโรงทานต่างๆเพื่อเลี้ยงญาติสายบุญที่เดินทางเข้ามาทำบุญเพื่อสมทบทุนสร้างโบสถ์หรือวิหารวัด วังทองเวฬุวัน หรือกิจกรรม ถัดมาก็คือจะเป็นสมทบทุนสร้างเมนด้วยนะครับผมเพราะวัดวังทองเวฬุวันยังไม่มีเตาเผาหรือเมนเมรุ ดังวัดอื่นนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ ยินดีและดีใจกับฝ่ายประธานเจ้าภาพด้วยนะครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับผม กดกระดิ่งไว้ว่าจะเป็นคลิป อะไรครั้งต่อไปแล้วท่านก็ได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับอนุโมทนาสาธุสาธุดีใจกับเจ้าภาพที่ได้ร่วมทอดกฐินสามัคคีวัดวังทองเวฬุวันวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผม ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญ สาธุชนทุกท่านครับ กิจกรรมครั้งต่อไปจะเป็นงานอะไรนั้น จะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับผม แล้วท่านก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆจากไทยเอามาเสิร์ฟให้เป็นประจำนะครับก่อนใครๆ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับขณะนี้ฝ่ายประธานเจ้าภาพก็ได้ถวายกฐินเป็นที่เสร็จเรียบร้อย พร้อมถ่ายรูปหรือถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกร่วมกันทุกทุกท่านนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุดีใจกับเจ้าภาพด้วยนะครับที่ถวายกฐินหรือทอดกฐินสามัคคีวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับสำหรับท้ายสุดสุดท้ายนี้ ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไทยขอล่ำลาไปก่อน อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับว่า จะเป็นคลิปอะไรเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เป็นประจำ ท้ายสุดสุดท้ายนี้ขอล่ำลาไปแล้วขอความโชคดีมีชัย อยู่เย็นเป็นสุขครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขลูกเต้าเหล่าหลานอยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าจน เจริญด้วยวัตถุธนสารสมบัติ กิจการงานก้าวหน้าธุรกิจร่ำรวยมหาศาล จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผมสาธุสาธุสาธุขอล่ำลาไปแล้วครับขอคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับ